เมื่อกี้เอากล่องซ่อมไปครับ ขอกล่องซ่อมคืนได้ไหมครับ
อะไรนะครับพี่
ขอกล่องซ่อมคืนได้ไหมครับ
อยากได้เหรอครับพี่
ใช่ครับ
อันนั้นก็มาล้วงเอาครับพี่
พี่เปาเรียกอะไรพี่เดี๋ยวผมให้พี่เปาเรียกอะไรพี่
ทำไมครับ ก็ที่ตอนเอายังกดให้เลยครับ ก็นี่แค่ขอคืนเฉยๆไม่ได้หรอ
อะไรครับพี่ก็ขอแค่กล่องซ่อมเองพี่ชายพี่จริงจังอะไรขนาดนั้นเลยพี่ชาย
ก็มาขอถึงแลนด์เลยอะครับ
พี่ไปเวจริงจังซะแล้วอ่ะก็เมื่อวานก็จะเอา50ใบก็ไม่เอาเนี่ยพี่เอา
เอากล่องซ่อมเกี่ยวอะไรกับใบอะครับ
ก็เห็นพี่จริงเอาพี่จริงจังไง
อันนี้
เรียกอะไรครับพี่เรียกอะไรครับพี่เรียกอะไรครับพี่
ไม่เป็นไรหรอกครับ มันคงไม่ได้แพงอะไรขนาดนั้น
อ้าวแล้วพี่จะมาทวงทำไมครับพี่ทางนั้น งั้นแป๊บนึงครับพี่พี่รอแป๊บนึงครับพี่รอแป๊บนึงครับพี่ คุณผู้หญิงครับขอกล่องซ่อมหน่อยครับ ขอกล่องซ่อมหน่อยครับคุณจะไม่ได้ คุณนั่นแหละ
ไม่มีครับ
มีใครมี silver stone ขายไหมคะ
ไม่มีอะไรเลยสักอย่างเอาไหม
ทำไมไม่แจ้งพี่
ไม่มีอะไร
บัสขอกล่องเลยบัสพี่ขอกล่องเลย
ทำไมพี่
ขอกล่องซ่อมไปดิ
ใครไปทำอะไรพี่หรือเปล่า
เนี่ยเขาทำเนี่ย เขา
ทำอะไรไม่
ไม่พี่
ทำอะไร
ไม่เขาไม่ทำอะไรพี่หรอกน้องไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เอา
บัสก็ไม่มีนี่บัสบอกหยินว่าบัสไม่มีกล่องซ่อมไม่ใช่หรอ
อะไรแค่ขอกล่องซ่อมทำไมต้องงกกันขนาดนั้นน่ะ
หยิบเรื่องอะไร
เกินไปปะเดี๋ยวนี้คือคุยกันไม่ได้แล้วว่างั้น
คุยได้ครับ
แค่กล่องซ่อมกล่องเดียวเฮียจะเรียก50ใบ
ใครไปเรียก50ใบพี่
จริงจังจะมาโ
ใครไปเรียก50ใบพี่โอ้
คุยกันปกติไม่ได้แล้ว
ไม่พี่อยู่ดีพี่ก็มาแบบมาตึงกันมาเอากล่องซ่อมกับผมเนี่ยพอผมย้ายพี่ก็ไม่เอาเนี่ย
ครับก็พี่ก็อยู่แลนด์นะครับพี่ก็อยู่แลนด์ของพี่ปกติเนี่ยอยู่ดีๆมาขอกล่องซ่อมพี่ก็ให้แล้วพอพี่นึกได้พี่ก็พี่อยากได้คืนไม่ได้หรอ
อ้าวนั่น ก็ผมขอพี่ไงผมไม่ได้ขอยืมครับพี่ถ้าผมขอยืมผมก็คืนไง
ก็พี่ก็เขามาขอคืนเหมือนกันไงได้ไหม
ก็ผมไม่มีครับพี่
ไม่มีก็ซื้อเอามาครับ
บ้านเล็กกับน้องซื้อหน่อยดิ
อะไรนะพี่
ให้คนในแก๊งอะซื้อกล่องซ่อมให้พี่กล่องหนึ่งก็ได้ถ้างั้นนะ
คนในแก๊งไม่น่าว่างครับพี่
ใครก็ได้ครับถ้าอย่างนั้นนะ
ไม่น่ามีใครว่างหรอกแต่ว่าถ้าอยากได้ก็เดี๋ยวดูในตู้ให้ก็ได้ครับ เดี๋ยวเลขอะไรพี่บอกเลขก็ได้ครับบอกเลขก็ได้พี่
ไปเอามาก่อนก็ได้ครับ
เลขอะไรพี่เลขอะไรพี่
เลขไว้ที่หลังครับเลขไว้ที่หลัง
โอเคครับโอเคเลขอะไรพี่เลขอะไรเลขอะไรครับเลขอะไร
เลขไว้ที่หลังครับเลขไว้ที่หลัง ไปเอากล่อง
งั้นผมไม่คืนนะพี่
อะไรนะ
งั้นผมไม่ให้นะครับพี่
อันนี้รบกวนเวลาคุยอ่ะให้เกียรติหน่อยได้ไหมครับไม่ใช่คุยไปบิดขี้เกียจไปครับ แบบทำไมครับมันคุยกับพี่มันต้องบิดขี้เกียจไปด้วยขนาดนั้นเลยเหรอครับ คุยแบบผมไม่ได้ ผม นั่นเองก็ได้ครับไม่เอาก็ไม่ก็ได้พี่
หายหายยังครับหายหาย
บิดขี้เกียจไป
ของเราพี่เสียเลย
หายหายยังครับ
หายอะไรครับหายอะไรครับ
หายยังครับพี่หายยัง
หายอะไรครับหายอะไร
หมายถึงว่าคนข้างหลังพี่หายยังครับอาการดีขึ้นยัง หายงอมยังครับ
คนไหนครับ
ไม่ได้งอมครับ
อันนี้มึงข้ามหัวกูเลยเหรอ
โอ้โห
มึงเป็นอะไรอ่ะ
ข้ามหัวจัด
บ้านกูก็อยู่ติดถนนใหญ่มึงมองไม่เป็นทางผ่านงั้นเหรอ
โอ้โห
ฮะ
ไม่ครับพี่ผมก็ถามเขาดูไงครับพี่ชาย
ได้อยากคุยได้พี่ยืนอยู่ได้
ว่าไงครับ
ก็ไม่ถามดูครับเห็นว่างอมไงนึกว่างอมอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
ไม่ได้งอมค่ะไม่ได้งอม
เป็นห่วงเป็นใยเป็นอะไรกับเขาเหรอ
ไม่ได้เป็นไรครับไม่ได้เป็นไรผมก็ถามดูว่าเห็นว่าเขาโดนลูกไงก็เป็น
ห่วงค่ะพี่
เพื่อนร่วมโลกคน
อยากจะสมหวังอะทำได้ก็สมมุติอะ
เขาเป็นห่วง
เพื่อนร่วมโลกไงครับพี่เพื่อนร่วมโลกไง
จริง
ผมก็มีมนุษยธรรมไงพี่
เขาคิดแค่อ่าวไทยอะมันคิดแค่แปซิฟิกอะไอ้สัตว์
โอ้โห
ครับพี่
แรงไป
คำว่าเป็นห่วงพูดไม่ยากนะมาอะไรมนุษยะอะไรนะ
ผมก็มีแบบ
เยอะด้วยพี่แจ็คเมียเยอะด้วยดิ
ผมก็มีความเป็นมนุษย์ไงก็ขนาดคนในแก๊งเขายังไม่ห่วงคุณเลยผมก็แบบผมก็ลองถามดูไง
คนในแก๊งก็
ไม่ต้องแซะครับไม่ต้องแซะไม่ต้องแซะ ไม่ต้องมาแซะแก๊งครับไม่ต้องมาแซะแก๊ง นึกออกป่ะครับ อันนี้
200,000
ถ้าคุยแค่สองคนไม่ต้องมาลำบากไม่ต้องชนคนอื่นครับ
ดูมีอาการแล้วครับเนี่ยดูมีอาการแล้วครับเนี่ย
ครับคุยกับคนครับไม่เล่นสนุกครับไม่ต้องเอาลูกขาวไปชิงดำครับ
ดูมีอาการแล้วครับเนี่ย
ไม่ใช่ไปกินแดงแล้วไปชนดำครับผมไม่ใช่ลูกดำ
แล้วครับเนี่ยพี่เป็นไรครับเนี่ยพี่เปาพี่
ผมไม่ได้เป็นอะไรผมปกติดีแค่จะเอากล่องซ่อมคืน
อ๋ออยากได้กล่องซ่อมคืนเหรอครับพี่ เอ้ยงั้นเดี๋ยวเราไปซื้อกล่องซ่อมก็ได้ไหมที่กระหลังให้เขาตามมาก็ได้ถ้าเขาจะเอา
โอเคพี่ ไอ้ดิกะ
เอ้ยแต่ว่ากล่องซ่อมรถพังพอดีเลยมีกล่องซ่อมไหมครับแถวเนี้ย มีใครมีกล่องซ่อมไหมครับขอกล่องซ่อมหน่อยได้ไหมขอกล่องซ่อมหน่อยได้ไหมครับขอกล่องซ่อมหน่อยครับ
ผมจะเอาจากคุณอะแล้วคุณมาเอาอะไรจากผมอีกอะ
เอา
เกินไปปะ
โทษทีครับโทษทีครับขอกล่องซ่อมหน่อยครับขอกล่องซ่อมหน่อยครับแก๊งโตครับขอซื้อกล่องซ่อมต่อหน่อยครับพี่ชาย
อย่าให้ครับอย่าให้
ขอซื้อนะครับไม่ผมชนะเขามาครับผมคุณต้องให้ผม
อุ้ยอุ้ย
คุณต้องให้นะ
อุ้ย
11145ครับซื้อต่อซื้อต่อครับซื้อต่อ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 ไม่ได้ขอซื้อต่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 อ
วันไหนขายโคเคนครับ
ซื้อต่อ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  ไม่ต้องกลัวถ้าเขาทำอะไรมาเดี๋ยวกูช่วย
คิดดูลองคิดดู
ถ้าเขาทำอะไรมาเดี๋ยวกูช่วยกูชนะเขามา100 ใบ
อุ้ยโอ้ย100 ใบ
โอ้โห
คนหนีเลยพี่
โอ้พี่ก็ไปข่มเขาอีกเนาะพี่โอ้พี่ไปเป็นนักเลงเขาแล้วอ่ะ เอาอะไรไหมครับเอากล่องซ่อมไหมครับพี่ ผมมีในตู้พอดีเลยเอาเลขอะไรพี่เลขอะไรครับพี่
ไม่เอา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 ครับ
สรุปว่าพี่เชาหรือไม่เอา
เก็บไว้ครับ เก็บไว้แค้นครับเก็บไว้ด่าสนุกดีครับ
อ๋อดีแล้วครับพี่ดีแล้วที่ให้ง่ายๆครับพี่เพราะปกติก็ง่ายตลอดอยู่แล้วเนี่ยพี่ใช่ไหม
โอ้ โหปกติก็ง่ายตลอดดอกนี้ต้องตามนะ
มาแล้ว
ก็เอาคืนมาดิครับวันนี้เอาคืนมาเลยครับ
งั้นเดี๋ยวผมขอไปดูที่ตู้แดงก่อนครับไปน้อง
แล้วบอกรถขับไม่ได้ครับ
อ๋อ
รถเขาไม่น่าถึง
ก็ผมถึงบอกไงครับว่าพี่เป็นคนง่ายง่ายๆไงพี่
อุ้ย
ก็อย่างว่า
ขนาดพี่ยังเชื่อคนง่ายเลยพี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตามนะ
เปียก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 อยู่ไหนเปียกเปียกเปียกน้อง
เปียกยืนคุยกับไอ้เสร็จไม่ได้ด้วยนะพี่
เมื่อกี้พูดอะไรนะคะ คุณว่าอะไรพี่เปานะ
ไม่ได้ว่าครับไม่ได้ว่า ผมไม่ได้ว่าครับ ผมไม่ได้ว่า
ว่าเมื่อกี้ว่า
ผมไม่ได้ว่าครับ ผมไม่ได้ว่าอะไรครับ เอาหากล่องซ่อมกันดีกว่าเว้ยหากล่องซ่อมกันพี่ครับมีกล่องซ่อมไหมครับขอกล่องซ่อมหน่อยพี่
ไม่มีแล้วพี่
แจ็คเลขอะไร
1145 1145 1145โอเคโอเคเอ้ยได้กล่องซ่อมแล้วเว้ยมีแกงให้แล้วเว้ยชิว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 
เอาแล้วของพี่อะครับ
เลขอะไรพี่เลขอะไรพี่เลขอะไรเลขอะไร
1482
เราไปซื้อดูนะครับพี่
พี่เมื่อกี้ไอ้หลุยมันมากระซิบว่าอยากโดนดับเบิลเฮตี
เกินไป
ว่ะ
เกินไปเกินไป ไอ้เหี้ย
อะไรครับไม่ได้บอก
10 บาท กล่องละ2,500
โอ้โหเราจัด
เอาก็พี่เป็นคนบอกพี่เป็นคนอะไรก็ได้พี่
แบบนี้ก็เรียกเราแบบนี้ก็เรียกเราแล้วแบบนี้ก็เรียกเรา
เอาก็พี่บอกว่าพี่เป็นคนง่ายๆครับพี่
ไม่เป็นไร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 
โอ้
เอาถ้างั้นเดี๋ยวพี่ตามมาที่กาลาดกลางก็ได้ครับพี่เดี๋ยวผมเอาไปให้
โอ้โห
ต้องตามเลยนะ
อยากจะเอามาให้ก็เอามาให้ที่เลเบลล่างนี่ครับ
เอาตอนผมมาผมเอาไปถึงแลนด์เลยนะพี่
เอ้าตอนมาเอาก็มาเอาที่แดนไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ครับงั้นพี่ก็มายืนแลนด์ก็ได้พี่มายืนแลนด์ก็ได้เดี๋ยวผมไปเอาครับเดี๋ยวเอาไปคืน
แล้วแต่
เอาสรุปพี่ยังไงเนี่ย
มาเมฆ
สรุปพี่ยังไงครับพี่
ให้ที่เลเบลล่าง
พี่เปาสวัสดีครับพี่ชาย
เดี๋ยวไปแลนด์เดี๋ยวไปแลนด์เดี๋ยวไปแลนด์
แลนด์กลางนะครับพี่หรือบอก
แลนด์ผมครับแลนด์ฟ้า
เอาพี่เป็นอะไรครับเนี่ยพี่ชาย
ก็แค่เอากล่องซ่อมคืนมันจะยากอะไรครับอันนี้